生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王，这一世我爱的好伤、啊，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为 解开铠甲，愿牵你的手，陪你到青丝变白发。 ปลายพิงถิงแล้วมีประโยชน์อะไรละ่ะ <c oughs> ปลายพิงถิงคือหัวใจของราชบุตรเขยยิ่งเป็นสมบัติล้ำค่าของชูเปยเจียหากปลายพิงถิงตายไปท่านจะรับมือกับราชบุตรเขยและชูเปยเจียที่นำทัพมาประชิดชายแดนยังไงละ่ะท่านคิดว่าราชบุตรเขยจะปล่อยท่านเอาไว้เลระชูเปยเจียจะปล่อยปลายหลานไปเลย <c oughs> ในไม่สงบนอกก็ดุกรานข้าว่าท่านไม่ได้กำลังช่วยขจัดภัยพิบัติแต่ว่าท่านจะทำให้เกิดปัญหาใหญ่มากกว่า,า,า,ากระหม่อมสเพ,พรวิเป็นเพราะเอา,าแต่โกรธแค้นที่ปายพิงถิงเป็นชนวนสงครามในครั้งนี้องค์หญิงได้โปรดลงพระาายาด้วยเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วลงโทษไปมีประโยชน์อะไร ถ้าเสนาบาดีลุกขึ้นแล้วค่อยคุยเถอะขอพระทัยองค์หญิงการรอบสังหารครั้งนี้ใช่ว่าไม่มีผลดีอะไรเลยแต่กลับบีบให้ปายพิงทิ้งมาขอร้องค่าด้ยวยตัวเองเข้าไปพบนางที่โจนราชบุตรเคยนางตัดสินใจแล้วว่าจะขอไปจากที่นี่แบบนี้ก็ดีเข้าเบาใจไปเยอะ ถึงตอนนั้นนางจะร่วมมือกับข้าแสดงละครฉากใหญ่ให้คนทั้งเมืองยืนอ่านร่วมเป็นพยานให้ข้าข้าตั้งใจว่าทำทีเต็ียมใจแต่งตั้งนางเป็นพระสนมของรัชบุตรเคยถึงตอนนั้นรัชบุตรเคยก็จะไร้หนทางไม่สามารถทำอะไรได้องหญิงจงวางแผนได้รอบคอบและอย่ากลออรระม่อมเลื่อมใสนะท่านเองก็รู้จักข้าดี เพียงแต่เรื่องนี้ต้องจัดการให้สวยงามหน่อยองค์หญิงโปรดวางพระทยัยครั้งนี้กระหม่อมจะไม่ทําให้องค์หญิงทรงผิดหวังอีกออในเมื่อเป็นเช่นนี้พระหม่อมทูลลาลุยเตรียมพวกกันเพคะ นำจดหมายนี Dante, ้ไปมอบให้รัชบุตรเคยบอกให้เขาดำเนินการตามแผนนี้เพคะเดี๋ยวก่อนอีกอย่างบอกข่าวดีเรื่องแต่งตั้งพระสนมให้เขาดีใจด้วยล่ะเพคะว่าอะไรอ่อะไรก่อะไรบ่นไหนเขาบวนไหะ วุ่นอะไรกันยังไงก็แต่งงานสิคืออะไรกานมงคลอืมแล้วอย่างไรใครแต่งใหญ่โตขนาดนี้นะขมเลตาฝาดจะไปเนี่ยนี่กำลัสู่ขอไปชวนราชบุตรเขยใช่ไหมว่าชวนราชบุตรเขยมีสตรีกเลังจะแต่งงานเฮ้ยไแน็นรู้แล้วเราดูดูดี๋ยวไปที่ชวนราชบุตรเขยจริงด้วยนะเนี่ยนะเฮ้ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยขัดใจขัดใจขัดใจ อย่างไงเนี่ยเอ้ยไม่รังปลายเปลี่ยนชุดเธอเฮ้ยดี๋ยวเดี๋ยวคูณเจ้าของวางไว้ตรงนี้เดี๋ยวข้าข้าจัดกันเองไปไปไปออกไปออกไปออกไปเร็วเร็วางรีบเลยรีบเลยให้ว่างเลยออกไปออกไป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 เร็วออกไปให้หมดเลยออกไปพี่ปลายรู้จะทำยังไงกันดีอะ คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าสุดท้ายจะต้องเป็นแบบนี้ฮถ้าหากถ้าหากท่านสมชุน,นีีออกไปใต้ล่านี้จะไม่มีพชายาเจิ้นเปยอ๋องอีกต่อไปแล้วนะชายาเจิ้นเปยอ๋องคำเรียกช่างไพเราะเช่นนี้เกรงว่าข้าคงไม่ได้เป็นอีกแล้ว ท่่านพีคนมากมายต้องเสียชีวิตเพราะข้ารอบตัวข้ามีแต่แผนร้ายรายล้อมไม่จบไม่สิน้นท่านอองฝ่าบ,บาทนอยน้อยทุกสิ่งที่ปรากฏในชีวิตข้าเหมือนผูกมัดไว้กับตัวข้าแม้ว่าข้ายินดียอมรับโทษกรรมเหล่านั้น ข้าก็ไม่อยากให้คนอื่นต้องมาเดือดร้อนแทนขขาอีก mm. หากไม่ใช่พระเด็กในท้องของข้า mm. ข้าไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้ตั้งนานแล้ว mm. จุยจี mm. เราไปต้าเหลียงกันเถอะ เหรียงเหรอเราจะไปต้าเหลียงข้าคิดดีแล้วที่นั่นมีสหายที่ข้าไว้ใจอย่างเฟิงนางเคยเป็นนักดนตรีที่แควนเยี่ยนเสียงพินของนางสามารถเรียกนกเป็นร้อยตัวได้พวกเขาต้องต้อนรับพวกเราแน่อืมท่านพี่ข้าคิดดีแล้ว ถ้ายินดีติดตามท่านไปทุกที่ตอนนี้ท่านยังทําใจไม่ได้เขาจะไปตั้นเหลี่ยมเป็นเพื่อนท่านรอท่านทําใจได้เ้าไปหาพี่เปิ่ยเจียท่านกับเขาเป็นคู่กันก็เชื่อว่าตั้งสองจะได้อยู่ด้วยกันเฮเขาออกมาไหมเน,น,นี่ยรอนานนะวัไม่ออกมาแน่เแดดก,ก็ร้อนน่ะ ร้อนก็ร้อนใครจะให้คำตอบยังไงดีอ่ะก็รอไปสิรอมาแล้วมาแล้วได้กินเียงเปิดประตูเสียงเปิดป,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 ประตูมมเนี่ย ขอพระทัยองค์หญิงย่าเียนรบกวนแม่นางลู่อีทูลองค์หญิงได้ว่าพระคุณขององค์หญิงทิยงพิยงไม่มีอะไรตอบแทนแต่จะทําหน้าที่ที่องค์หญิงทรงฝากฝังอย่างดีที่สุดรบกวนแม่นางตายแล้ว เจ้รู้ไมผู้ห่ตัวรัฐบุตรเขย่าเป็นใครกันไม่รู้่รู้ไม่รู้เยม่รเลยไม่รเยไม่รู้เไม่รไม่รู้ไม่รู้ไายพริงเ ปล่อยพิงทิ้งไงปลายพิงทิ้งชื่อคุ้นๆเนี่ยฮะอะไรไม่คุ้นไม่รู้จักอ๋อเนี่ยเียปลยพิงทิ้งคนเนี่ยก็คือสตรีในตำนานที่บุกมาช่วยสามีเพียงลำพังที่เป็นที่เรื่องลือยังไงเล่าอ่ะเนี่ยข้าได้ยินมาว่านางนะ เป็นพระชายาของเจิ้นปยองเลยทีเดียวนะจะบอกพระชายาไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะจะบอกให้นะใช่ผ่ายพิงพิงคนดีนะก่อนเป็นพระชายาของเจิ้นปยองเนี่ยยังเคยเป็นสาวใช้คนสนิทของทราชั่ชบุตรอีกด้วยนะจะบอกให้สาวใช้คนสนิทเจ้าเห็นขบวนสู่ขอแล้วจะมายาวเหยียดนะั่นนเห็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 นนี่องหญิงเป็นคนสู่ขอน้าใราชับุตรเขยด้วยตัวเององคหญิงนะทรงแต่งตั้งให้ปายพิงพิงเป็นสนมของราชับุตรเขยเลยนะ จะบอกให้แม่ได้ยินแล้วตกใจไหมอ๋อเป็นเรื่องมันเป็นแบบนี้เองนะเนาะได้ยินว่าที่ทัพจีนบุกมาโจมตีปลายหลังย่างดุเดือดในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าปลายพิงถิงคนนี้นี่เองนี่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 เป็นวุ่นวายใหญ่โตกันแล้วนะจริงเหรอนี่ปลายพิงถิงเนี่ยพยศต่อนายเก่าแทบจะทอดทิ้งสามปีนี่นี่นี่เป็นชนวนสงครามแท้เลยนะไม่จริงด้วยปั๊บติดปป๊บตัวเสียดหน้ารังเกียจ มีรายงานท่านราชบุตรเคยองค์หญิงส่งสารด่วนมาเพืะะ่ค่ะอืมอืมยมว,วิเศษทหาร แต่ทอา,าคำสั่งเตรียมกำลังสามพับคืนนี้เราจะส่งชูเปิดเจี๋ลงนรกให้มันตายแบบไม่เหลือซากไดนี่ เฉ่าจริงหรือเปล่านะอะไรเพื่อผู้หญิงที่ทยศเขาเพียงคนเดียวพราะเราต้องเดินทางไกลไปพันลี้เอาชีวิตไปเสี่ยงโจมตีปลายหลังมันเพื่ออะไรเพื่ออะไรเจ้ไปอ๋องพาพวกเรามาสร้างผลงานจะจะงหวัดทับไหม่แล้วเจ้าทำอะไรเพื่อเขาว่าเรื่องเนี้ยมันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดกันแน่ๆเลยเดือดร้ครั้งนี้ท่านอ๋อวิพัชชายาข้าก็มีเมียมีลูกเหมือนกันเหรอเหที่เรากรสเห็นทีพวกเรายันบ้างไหมเพื่อคุยคนเดียว

ใครเริ่มใครใครตัดข้าบาอย่างคนที่บอกอว่ามาด,ด,ดูแ่ฝันไม่ไดีโชวโอกาสข้ายิ่เฉยแทะตั้งแต่ข้าชูเบย์เจยนำทัพมาแม่ทัพและขุนพลทั้งหลายร่วมไปร่วมตายกับข้าในสนามรบพวกเจ้าเป็นพี่น้องของข้าเรากินดื่มด้วยกันในข่ายทหารพรกเจ้าก็จะเป็นพี่น้องของข้าตอนนี้ภรรยาของข้าตกอยู่ในอันตราย แม้ต้องบุกน้ำเลยไฟต่อสู้จนลมหายใจสุดท้ายข้าก็ต้องนำชัยชนะมาให้จวงได้ข้าเชื่อว่าหากเป็นพระเจ้าก็เขาทำเหมือนกับข้าแต่ว่าข้าเข้าใจดีทุกคนก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลหากต้องมาเสียชีวิตเพื่อช่วยภรรยาข้าทอดทิ้งภรรยากับลูกไว้ลำพังข้าเองก็คงทนไม่ได้ วันนี้ไม่มีกษัตริย์ขุนนางไม่มีคำสั่งสหารใครแปลใครอยู่ข้าก็ไม่ขัดข้องทั้งนั้นไปดีๆไลายลยใจอะงงเมียไล่กันไปก็กลับมาถึงกันนะกากมานาน พวกเราเชื่อในพระชายาพวกเราจะเชื่อฟังท่านขอพี่ท่านสั่งการมาพวกเราจะให้ป่ายหลันเห็นว่าทัพทินของเราไม่มีคนขี้ขลาดรอนแอเพวกเราไม่กลัวหัวหรือจะกป่าถ้าใช่ไปพวกเราใช่ไป่ใช่นี่ข้าขอดื่มเพื่อพวกเจ้าขอบคุณท่านองวันนี้เลือดย่อมข้นกว่าน้ำหากพระเจ้าต้องตาย ข้าจะดูแลครอบครัวพ่อเจ้าไปตลอดชีวิตหากข้าต้องตายขอให้พูกเจ้าตามหาภริยาข้าใเจอแล้วบอกน้าว่าข้าทำพิจารณาเดิมเดิมเมาเมาเมาเอ้าไมใช่ก่อนลวไม่ไม่แก้บแล้วไม่เมาหดแล้วหลบไป กันพองใจเป็นตายร่วมกันถนองใจเป็นตายร่วมกันถนองใจเป็นตายร่วมกันถนองใจเป็นตายร่วมกัน ท,ท่านจะไปไหนอะอย่าอย่าอย่าอยา่าขะมานะไม่ต้องขวางพวกเราอง์หญิงอนุนญ,ญาติให้พวกเราออกไปแล้วเจ้าเจ้าอะไรอะจุ้ยจีนายน้อยกำลังเสี่ยงตายอยู่ในสงครามถ้าท่านไปจริงๆแล้วนายน้อยกลับมาไม่พบท่านก็จะทำยังไงอะท่านไม่คิดถึงจิตใจเขาบ้างเลยเหรอตั้งแต่ท่านจากไปรอยยิ้มเขาน้อยลงทุกวันค่ำคืนที่นอนไม่หลับก็มากขึ้นทุกที ข้าเองรอคอยวันท่านกลับมาให้ในายน้อยกลับมามีความสุขเหมือนเดิมพี่พิงถิงท่านเติบโตมากับนายน้อยแล้วท่านไม่จะบปวดใจบ้างเลยเหรอตรงจัวพี่พิงถิงหัวใจของท่านทำไมเย็นชาแบบเนี้ตรงจัวข้าจำเป็นต้องไปนะพี่พิงถิงขาขอร้องขอร้องให้ท่านอยู่ต่ออยู่เคียงข้างนายน้อยจะได้หรือเปล่าถ้านายน้อยไม่มีท่าน เขาต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะตรงจัวเจ้าคิดว่าพวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกอย่างนั้นเหรอเจ้าคิดว่าไหยน้อยยังเป็นนายน้อยคนเดิมอีกเหรอคนที่ใส่ความฆ่าก็คือเขาคนที่ทำให้ข้าต้องถูกรุมประนามก็คือเขาทำร้ายคนที่ข้ารักที่สุดก็คือเขา คนที่กักขังบริเวณข้าบีบบังคับให้ข้าอยู่ที่นี่ก็คือเขาหากเจ้าอยากให้ข้าอยู่ที่นี่จริงๆที่เหลือไว้ก็เป็นเพียงร่างร้าวิญญาณเขาไม่ใช่พี่พิงถิงคนเดิมอีกต่อไปแล้วหากวันนี้ข้าตายไปเจ้าคิดว่านายน้อยจะดีใจหรือเสียใจมากกว่ากันแล้วเจ้าล่ะ เจ้าจะดีใจหรือเสียใจมากกว่ากันล่ะพี่พิงขิงข้าข้าดูดีว่าเจ้าไม่อยากให้ข้าไปข้าเองก็ไม่อยากจากเจ้าไปเช่นกันหากเจ้าคิดว่าวันนี้ข้าไม่ควรไปจากที่นี่เจ้าก็ลงมือฆ่าข้าได้เลยเร็วเข้าก็จะได้หลุดไม่ได้นะลีกไปไม่จุยจีน้องชาย ส่งพี่สาวสักครั้งเถอะนะไปเถอะคิดสวักข้าไม่ได้พบท่านเฮ้เตรงจัวรักษาตัวเองด้วยดูแลตัวเองดีๆท่านพี่ฝากดูแลนายน้อยด้วยนะรีบไปสิรีบไปก่อน,นข้าจะเปลี่ยนใจท่านพี่ไปเร็วรีบไปรีบไปเถอะ 平，平平平。停停 พร้อมดันดันอะไรดันอะไรดันอะไรอะไรอยมาดมาจากไหไม่รู้มันเป็นล้งสงหอนเลยเนี่ยปล่อยมาแล้วนี่ไม่รู้นล้งสังหอน่อนอนอนนอนอนอนต่งวัดยอเอออะไรลอยำอะไรไม่รีบรนะดอกเ

มน่ปนกระสือไม่ใช่ไที่ไม่ไมุ่้ยนี่อะไรพัดลอยมาได้ไงเออกระสือมันลอยที่ราตื่น่่มาใจรัวเลยนี่กัไมีเนี่ยมันป่ามันเต็มเขื่อะไรสอยหี้ไงเต็มไปด้วยไปด้ยอมันจะไ่ปล่อยเพราะปล่อยชั่วปล่อยลาบก่นนั้นก็มีทำไมต้องมาสนอง that's the way they think ท่านองอย่างที่ท่านองคาดการหรือเสียใช้ไฟถล่มค่ายเราคล้องกุดเสร็จแล้วตัวอย่างพร้อมแล้วครับไม่มีวิธีไหนจะเหมาะสมไปกว่าใช้ไฟโจมตีศัตรูที่ซุ่มอยู่ในป่าได้แต่เขาลืมไปว่าศัตรูของเขาคือฉูไปเจียคนอื่นๆที่เขาคิดไว้ข้าดักทางไว้หมดแล้ว ครั้งนี้เหอเสียต้องแพ้แน,น่ถ่ายทอดคำสัง่งอีกเดียวเขาจะนำาลังทหารห้าพนายมุ่งหน้าไปตะวันตกทำทีว่าค่ายแตกเพื่อดึงดูดความสนใจโม่หลานพร่ยาญ่ครับช่วยนทำทัพใหญ่แสดงละครฉากต่อไปให้เหอเสียได้ชมต่อไปโม่หลานรับบัญชาไปได้ใช่จช่จช่าช